เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ เก้าสิบหก ก็ได้จดเรื่องราวไว้ว่าตอนที่ เก้าสิบหก จะพูดเรื่องอะไร แต่พอมาอ่านที่ตัวเองเขียนโน้ตเอาไว้อ่านไม่ออก ก็แล้วลืมด้วยว่าจะพูดแบบไหน ก็เลยขอเล่าเรื่องราวสภาวธรรมที่เกิดในปัจจุบันนี้ให้ฟัง ขณะนี้ทานตะวันได้รวบรวมผู้ที่ผ่านการดับเพลิงเจ้ากรรม ในการแชร์ประสบการณ์และรับพรจากเบื้องบน ถือว่าเป็นผู้ทำภารกิจจบสิ้นโดยสมบูรณ์จำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นจำนวนไม่มากนักที่สำเร็จได้จากการดับเพลิงเจ้ากรรม บุคคลเหล่านี้มีความสามารถพิเศษในทางดวงจิตมีความเป็นทิพย์ และก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้าได้ เป็นกลุ่มที่ช่วยกันแก้ปัญหาของแต่ละดวงจิต ซึ่งตอนนี้เป็นด่านที่หนึ่ง เบื้องบนได้ส่งบททดสอบลงมาให้ทุกดวงจิตนั้นเกิดความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้น แต่เป็นความทุกข์ยากลำบากเป็นแค่เพียงบททดสอบ ให้ดวงจิตนั้นกล้าที่จะนำเรื่องราวของตนเองเข้ามาในกลุ่ม ให้เพื่อนๆช่วยกันถอดรหัสและหาวิธีแก้ไขหาสาเหตุ และให้ดวงจิตนั้นมีความก้าวหน้าขึ้น ตอนนี้มีผู้กล้าหาญสองท่านได้ส่งสภาวธรรมความทุกข์ของตนเองเข้ามา และสามารถหารหัสธรรมให้กับเขาทั้งสองดวงจิตนั้นเจอ และมีวิธีทางให้เขานั้นดำเนินต่อไป การส่งเรื่องราวของแต่ละดวงจิตนั้นไม่จำกัดจำนวน ถึงแม้จะรู้รหัสที่หนึ่งของตนแล้ว ก็สามารถส่งปัญหาต่อไปได้เลย แล้วก็จะมีการช่วยกันไขรหัสต่อไป เมื่อดวงจิตที่หนึ่งที่สองนี้เกิดผลขึ้นอย่างชัดเจน มีความก้าวหน้า ก็จะทำให้ดวงจิตที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่างๆ กล้าที่จะแสดงปัญหาของตนออกมาเพื่อไขรหัส เพราะว่าหากไม่นำเรื่องของตนเข้ามาในกลุ่ม ก็จะต้องจมอยู่กับความทุกข์นั้นอย่างทุกข์ทรมาน แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก นี่ไม่ใช่เป็นความทุกข์จากวิบากกรรมหรือแต่ประการใด แต่เป็นบททดสอบจากเบื้องบน ให้เขากล้าที่จะนำเรื่องราวต่างๆเข้ามาขัดเกลา เมื่อขัดเกลาแล้วจะทำให้เขานั้นสามารถก้าวหน้าทางการปฏิบัติธรรมได้สูงขึ้น และเอาปัญหาของตนเองนั้นให้เพื่อนๆช่วยกันแก้ ได้ฝึกฝนความเป็นทิพย์ความก้าวหน้าเกิดขึ้น และได้ช่วยขัดเกลาดวงจิตให้กับผู้ที่เข้าฉุดช่วยด้วย เพราะทุกปัญหาทุกดวงจิตนั้นอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน คือวัฏสงสารนี้ย่อมมีโอกาสติดเชื้อโรคแห่งกิเลสตัณหาแบบเหมือนเหมือนกัน เพราะอยู่ในสวธรรมที่เหมือนกัน กำเนิดคือดวงจิตมาจากแหล่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่ได้ฉุดช่วยดวงจิตอื่น ก็เปรียบเสมือนการได้ฉุดช่วยดวงจิตของตัวเองเช่นเดียวกัน เมื่อได้รู้การได้ใช้ยาโอสถทิพย์ของพุทธองค์คือธรรมะกึ่งพุทธกาลมาใช้ในการขัดเกลาดวงจิตของ บุคคลในกลุ่มแล้ว จะทำให้กลุ่มนี้เกิดการบรรลุธรรมขึ้นเป็นหมู่คณะ ซึ่งจะได้เป็นตัวอย่างของกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมเป็นหมู่คณะ โดยใช้ธรรมะกึ่งพุทธกาล ในการแก้ไขรหัสธรรมของแต่ละคน ให้ได้เห็นกัน เป็นเรื่องราวที่ได้ เล่าสืบทอดต่อไปในการข้างหน้า และจะมีผู้คนนั้นได้นำวิธีการนี้ไปปฏิบัติตามเช่นกัน ครับสำหรับวันนี้ทานตะวันก็ต้องขอจบการเล่าเรื่องราวเรื่องเล่านิทานของทานตะวันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้ เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ